สวัสดีคณะพวกเราทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้ ใหม่ๆ พระองค์มาพิจารณาว่า ธรรมะของพระองค์เนี่ยละเอียดอ่อนเหลือเกิน คนทั้งหลายจะสามารถหรือที่จะปฏิบัติ ธรรมะอันละเอียดอ่อนที่พระองค์ได้ตรัสรู้นี้ได้ ก็ทรงขวนขวายน้อยก็ไม่อยาก ที่จะโปรดสัตว์ กันกระทั่ง ท้าวพรหม ได้มาอาราธนาพระองค์ก็ได้พิจารณาใหม่ ว่าอ๋อ สัตว์ทั้งหลายเนี่ย คนทั้งหลายที่เกิดมาเนี่ย อุปนิสัยวาสนาย่อมแตกต่างกัน มีฐานะไม่เหมือนกัน เปรียบเหมือนกันกับดอกบัวสี่เหล่า เหล่าหนึ่ง พร้อมแล้วที่จะบาน เหล่าหนึ่ง อยู่เสมอน้ำ เหล่าหนึ่งอยู่กลางน้ำ อีกเหล่าหนึ่งเป็นภักษาแห่งปลาและเต่า พระองค์มาพิจารณาอย่างนี้ ข้ออุปมาเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า ดอกบัวที่เป็นภักษาแห่งปลาและเต่านั้นให้ชื่อว่าปะทะปรมะ คำว่าปะทะปรมะนั่นน่ะคือมืดมนอนธการ อทัสนังไม่อยากเห็นพระพุทธเจ้า อสุตังไม่อยากฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็เลยหลงงมงายไปตามภาษา อย่างนั้น แม้พระพุทธองค์จะโปรด ก็โปรดไม่ได้ เพราะว่าไม่มีนิสัยไม่มีวาสนา ทีนี้ยังมีคนอีก จำพวกหนึ่งเปรียบเหมือนกันกับดอกบัวกลางน้ำ ในนามว่าเนยยะ คือผู้ที่พร้อม จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า น้อมตนของตนเข้ามาปฏิบัติให้ทานบ้างรักษาศีลบ้างภาวนาบ้างตามอัตภาพ ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมเบื้องต้นก็สามารถที่จะ ได้พบสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรมได้ และยังมีดอกบัวอีก ที่เรียกว่า ดอกบัวเสมอน้ำ พร้อมแล้วที่จะบานต่อไป ในวันข้างหน้าในเวลาข้างหน้าอีกไม่นาน อันนี้เรียกว่า วิปติตัญญู เมื่อ ได้มาฟังธรรมคำสั่งสอนของเราตถาคตแล้ว ไม่ช้าไปปฏิบัติก็จะได้บรรลุมรรคผลธรรมพิเศษได้ แล้วยังมีดอกบัวอีกขั้นสุดท้ายก็คือดอกบัวที่พ้นแล้วจากน้ำ พร้อมแล้วที่จะบานเสมอ คนจำพวกนี้ได้สร้างพลังจิตมาพอเพียงแล้ว มาฟัง คำสั่งสอนของเราตถาคต ก็สามารถที่จะตรัสรู้พลัน เช่นเดียวกับฤาษีทั้ง500มาจากหิมวันประเทศ มาที่วัดพระเชตวัน เมื่อได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าจบเพียงไม่ถึง5 นาที ฤาษี500ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงสามารถที่จะสอนคนได้ทุกชั้น เพราะว่านี่เรียกว่าชั้นสูงนี่เรียกว่าชั้นกลางนี่เรียกว่าชั้นต่ำ เมื่อเป็นเช่นนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชน เราก็จะต้องรับในสิ่งที่เรารับได้ เมื่อเรารับในสิ่งที่เรารับได้ มันก็สามารถเป็นประโยชน์ต่อเรา บางคนนั้นมีความโลภเขาเรียกว่า โลโภ ปริปันโถนะอย่างนี้เป็นต้น ความโลภเป็นอันตรายต่อธรรมทั้งหลาย อยากที่จะปฏิบัติแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาจิตยังไม่ทันถึงขั้นที่จะปฏิบัติ เช่นอย่างวิปัสสนา เมื่อไม่สามารถที่จะทำจิตให้ถึง จุดพลังอำนาจหมายความว่า บำเพ็ญสัมมาสมาธิ ให้เป็นที่เพียงพอแล้ว ถึงจะมาปฏิบัติให้เกิดวิปัสสนาได้ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ทำที่ถูกต้อง แต่ว่า เรายังทำสมาธิได้เล็กน้อย ก็อยากที่จะทำวิปัสสนาอันนี้ก็เรียกว่าเกินแก่กำลังมันก็ทำไม่ได้ก็เรียกว่ารับไม่ได้ เพราะฉะนั้นโอวาทานุสาสนีคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงเป็นสิ่งที่วิเศษ เรียกว่าเป็นรัตนมงคลของโลก ก็เรียกว่าเป็นธรรมะที่ไม่เลือกชั้นวรรณะใครจะปฏิบัติก็ปฏิบัติได้แต่ว่าก็ต้องรู้ว่าเราสมควรจะปฏิบัติอย่างไร เมื่อเรามีศรัทธาให้ทานก็ถือว่าใช้ได้ เรามีศรัทธารักษาศีลก็ถือว่าใช้ได้ เรามีศรัทธาทำสมาธิภาวนาก็ถือว่าใช้ได้ และเมื่อเวลาที่ให้ทานนั้น ก็ให้ทานด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ทานก็ส่งผลให้ บางคนนั้นอธิษฐานว่าให้ได้ มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ ก็หมายความว่าเป็นมนุษย์มี เงินทองเข้าของร่ำรวย อยู่ในสวรรค์ก็ได้ฟังธรรม แล้ว เมื่อเวลาที่จะทำให้บรรลุพระอรหันต์ ก็ไม่ยาก อย่างนี้เป็นต้นก็เรียกว่าได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะปฏิบัติเนี่ยเราเมื่อเรารู้จักเรา ว่าเราควรจะทำอย่างไร เราก็สามารถที่จะทำให้มันเหมาะสม เขาเรียกว่าเหมาะสมกับตัวของเรา ทีนี้คำว่าเหมาะสมนั้น เราจะต้องระลึกไปถึงมรรค ที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้เรียกว่ามรรคแปด มรรคแปดนั้นก็เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา การปฏิบัติหนทางกลาง เมื่อเป็นเช่นนั้นเราสามารถศึกษาได้มรรคทั้งแปดนับมาตั้งแต่สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ในที่สุดเมื่อท่านแสดงสัมมาสมาธิแล้วท่านก็แสดงว่าสัมมาสมาธินั้น จะ มี ถึงขั้น จตุตถฌานเขาเรียกว่าฌานที่สี่ ถ้าเลยไปก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการปฏิบัติให้พอดีพองามนั้นก็คือมัชฌิมา มัชฌิมาแปลว่าการปฏิบัติหนทางกลาง การปฏิบัติหนทางกลางนั้นก็คือการปฏิบัติพอดี ถ้าหากว่าปฏิบัติพอดีได้แล้วความสำเร็จก็เกิดขึ้น เหมือนกันกับคนที่รับประทานอาหาร การรับประทานอาหารนั้น มันจะต้องพอดีไม่ใช่ว่ามีอาหารโอ้โหเป็นตัน มีอาหารโอ้โหมากมายเอาเข้าตัวร่างกายของเราทีเดียวมันเอาเข้าไม่ได้มันไม่พอดี มันมีมากก็จริงแต่มันเข้าไปหมดทีเดียวไม่ได้ ช่องปากของเรานั้นก็มีเพียงช้อนเดียว นั่นแหละเมื่อเวลาที่ เราจะเอาอาหารเข้าปากในช่องปากเนี่ยก็ช้อนเดียวแต่ว่ามันสำเร็จนะถ้าเอาไปเยอะๆมันเข้าไม่ได้มันมากเกินไปหรือจะเอาเข้าทีละเม็ดละเม็ดมันก็น้อยเกินไป เพราะฉะนั้นคำว่ามัชฌิมาจึงเรียกว่าการปฏิบัติหนทางพอดี เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็พยายามศึกษาว่าทางไหนมันจะพอดี เมื่อเราทำสมาธิเราจะรู้ตัวเราเองว่า ขนาดไหนมันพอดีกับตัวของเรา รู้ได้อย่างไรรู้ได้ว่าผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราเกิดการรับผิดชอบสูง ทำให้เราเกิดมีเหตุผล ทำให้เราไม่หลงงมงายอย่างนี้เรียกว่าผลที่มันเกิดขึ้นจากความพอดีของการทำสมาธิสวัสดี
สาธุ